สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้จุ๋มสวีเดนก็จะพาเลาะเที่ยวทะเลเมืองนอกนะจ๊ะ เที่ยวทะเลเมืองนอก ตอนนี้ก็กำลังขับรถมุ่งหน้าไปทะเลที่ว่าเป็นเกาะ จะห่างจากที่บ้านประมาณ 40 นาที ขับรถไปนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถขึ้นเรือเพื่อจะข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะ เกาะที่นี่ก็เป็นเกาะที่นิยมของคนที่ ยอทบอยแล้วก็ของคนต่างชาติที่มาท่องเที่ยว แต่ก็คงจะมาเที่ยวเฉพาะหน้าร้อนเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าหน้าหนาวที่นี่จะหนาวมากเลยจ้ะ ระยะการเดินทางด้วยเรือก็ใช้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีประมาณนี้นะจ๊ะ พอมาถึงเกาะเราก็เริ่มหาอะไรมารองท้องก่อนเลยนะจ๊ะ เพราะตอนเช้ายังไม่ได้กินอะไรมาเลยจ้ะ อันนี้ก็คือ smörgås นะจ๊ะ smörgås กับขนมปัง และขนมปังก็มี ost skinka ตอนอยู่เมืองไทยไม่เคยรู้จักก็คืออะไร กินไม่เป็นไม่รู้จัก เพราะว่าอยู่บ้านนอก แต่ตอนนี้มาอยู่เมืองนอกก็เลยต้องกินเป็นค่ะ แต่ก็ไม่ใช่อาหารโปรด อาหารโปรดของเราก็คืออาหารไทยตามปกติ แต่ตอนนี้มาเที่ยวทะเลก็เลยต้องมากิน smörgås ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ไปทะเลกันเลยจ้า เราก็ไปทะเลกันเลย เห็นไหมจ๊ะว่าทะเลเป็นยังไงที่นี่ ทะเลเมืองนอกก็จะมีแต่ก้อนหินเยอะๆจ้ะ ก้อนหินโขดหินใหญ่ๆจ้ะ สำหรับเอาไว้นั่งกันนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะทะเลเมืองนอก กับทะเลเมืองไทย ทะเลอันไหนสวยกว่ากันจ๊ะ แต่ความคิดส่วนตัวคือสวยทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นของคนไทย ของประเทศไทยหรือว่าของประเทศสวีเดนก็คือสวยทั้งสองแบบนะจ๊ะ คือสวยแบบแตกต่างกันไปแค่นั้นเองนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม